สวัสดีครับพี่ใหญ่ครับและแฟนๆรายการ tiewpaiyai ใช่ไหม tiewpaiyai ครับตอนนี้เราได้พาท่านมาอยู่ยังดินแดนแห่งอารยะซึ่งเคยรุ่งเรืองมาก่อนในอดีตนะครับเบื้องหน้าที่เห็นอยู่นั่นคือปราสาทหินพนมวันเป็นปราสาทหินซึ่งสร้างในสมัยพุทธศตวรรษที่ 6 ต่อพุทธศตวรรษที่ 17 นะครับในครั้งแรกเลยที่มีการสร้างนั้นนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อ ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่ในการต่อมาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ต่อชัยวรมันที่ 7 มีพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวเนื่องนะครับท่านเห็นลักษณะการสร้างปราสาทนั่นวัสดุที่ใช้ในการสร้างมี2ชนิดคือ หินศิลาแลงและหินทรายนะครับ ครั้งที่1นะครับแล้วก็สิ่งก่อสร้างลักษณะการสร้างฟอนต์การสร้างปราสาทเหมือนเดียวกับปราสาทหินพิมายนะครับปราสาทพิมายกับปราสาทพินมวันนั่นลักษณะการสร้างยุคสมัยการสร้างฟอนต์ปราสาทการสร้างคล้ายกันและเหมือนกันเข้าใจสันนิษฐานว่าสร้างในยุคเดียวกันท่านอาจจะสร้างจากตำนานหรือประวัติเรื่องเล่าระหว่างชายกับหญิงในการสร้างก็ตามแต่โดยหลักแล้วปราสาทหินพิมายนั้นเป็นปราสาทซึ่งสร้างซึ่งเป็นปราสาทใหญ่นะครับแล้วปราสาทพนมวันนี้เป็นปราสาทเล็กตามลำดับมาในเส้นทางเชื่อมต่อการเดินทางเมื่อก่อนไม่มีการคมนาคมทางบกนะครับจะมีแม่น้ำสายสำคัญจะมีลำธารสายสำคัญแม่น้ำเหล่านั้นจะต่อเนื่องเชื่อมโยงจากพนมวันจนกระทั่งไปถึงปราสาทหินพิมายด้วย เรามาถึงนครราชสีมานี่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่เป็นดินแดนไปสู่อารยธรรมของขอมโบราณหรือขอม อีสานใต้นั่นเองนะครับเริ่มแต่นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเต็มไปด้วยอารยธรรมความเจริญรุ่งเรืองในอดีตนะครับของอารยธรรมของขอมนะครับถ้าเกิดนับไปแล้วเนี่ยปราสาทขอมปราสาทหลักเนี่ยมีอยู่หลายๆปราสาทในเมืองไทยอย่างเช่นปราสาทหินพิมายนะครับปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองตำนะครับแล้วก็ปราสาทสระกำแพงน้อยสระกำแพงใหญ่นะครับแล้วก็ปราสาทซึ่งอยู่บ้านพี่เมืองน้องเรานั่นคือปราสาทเขาพระวิหารนะครับทั้งตะวันตกสุดซึ่งอารยธรรมขอมเราไปถึงก็ไปถึงที่เพชรบุรีปราสาทกำแพงแรงแล้วก็ถ้า ลงไปตะวันตกลึกลงไปอีกสักนิดนึงก็ไปสู่ที่จังหวัด กาญจนบุรีนั่นคือปราสาทเมืองสิงห์นะครับนั่นเป็นเรื่องราวแห่งอารยะความเจริญรุ่งเรืองของ ศาสนสถานของขอมนะครับศาสนสถานขอมเนี่ยหรือปราสาทขอมหรือปางขอมเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อจะบูชาเทพเจ้านะครับไม่ได้สร้างให้กษัตริย์อยู่นะครับปางเหล่านี้สร้างขึ้นมาเปรียบเสมือนวัดในปัจจุบันนี้ณปัจจุบันนี้เราอยู่ที่วัด ปราสาทหินพนมวันข้างๆปราสาทหินพนมวันเบื้องหน้าของเราเนี่ยจะมีวัดพนมวันอยู่ด้วยนะครับวัดพนมวันเนี่ยเป็นวัดซึ่งเรามาสร้างกันในภายหลังนะครับ ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั่นคือพระอุโบสถนะครับหลังคาซ้อนลดชั้น3ชั้นนะครับซ้อนกันทั้งหมด3ตับ นะครับผมเป็นศิลปะของทางภาคกลางเราสวยงามมากนะครับอีกที่หนึ่งสร้างไว้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้เกียรตินะครับถ้ามีโอกาสพลาดไม่ได้เลยที่ท่านจำเป็นจะต้องเดินทางมายังปราสาทหินพนมวัน นะครับไม่มาไม่รู้รู้แล้วจะประทับใจเดี๋ยวเราตามไปดูครับข้างในมีอะไรสวยบ้างนะครับปางประธานนั้นที่ทางกรมศิลปากรเราได้บูรณะแล้วแล้วก็มีระเบียงคดนะครับวัสดุการสร้างผมบอกนะครับข้างล่างฐานเนี่ยจะเป็นศิลาแรงทางด้านบนสร้างโดยศิลาทราย คำถาม เป็นคำถามที่ชวนฉงนมากครับว่านำวัสดุเหล่านี้มาจากไหนนั่นคือศรัทธาอันแรงกล้าทั้งปราสาทพิมายและปราสาทหินพนมวันว่าเขานำมาจากไหนแต่ถ้าเผื่อวิเคราะห์ไปดูจากหลักศิลาจารึกแล้วเนี่ยนะครับเราพบว่านำมาจากเขตของบุรีรัมย์ นะครับเพราะบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับจะมีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีเกษนั้นจะเป็นแหล่งปราสาทหินทรายอยู่เยอะโคราชเราไม่มีภูเขาหินทรายมีก็น้อยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เชิญ โอเคเอาจริงเหรอเอาเข้าเลยนะ
แค่นั้นนะเดี๋ยวจะครับ
แม่สุวรรณภูมิเนี่ยถ้าเผื่อสุวรรณภูมิเนี่ยถ้าเผื่ออีสานใต้เนี่ยขอเป็นใหญ่ ถ้าสุวรรณภูมิทวารวดีเป็นใหญ่ ทวารวดีก็อู่ทองสุพรรณ